แผ่นดินไหวใต้น้ำที่รุนแรงดึงดูดความสนใจของนักดำน้ำมือใหม่และลูกศิษย์ของเขา พวกเขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุและตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง คุณคือนักดำน้ำมือใหม่ ขอให้โชคดี
เฮ้ย เฮ้ยเจ้ามือใหม่ ลงไปที่ชั้นล่าง พวกเราใกล้ถึงแล้ว รีบๆกันหน่อยดีกว่า ก่อนที่พวกคนอื่นจะมา กัปตันไปแล้ว
โอเค เอ๊ะ แมวก็ไม่ได้อยู่นี่ พอพอเราไปดูมันมันอยู่ปะแล้ว hard เดี๋ยวนะ hard mode คือไม่คือไม่คือไม่มีแมวเหรอ อ๋อแล้วก็โผล่มาตรงนี้ น่ารักกันตัวเนี้ย ตาสีฟ้าด้วย <laughs> คือเดินมาก็คือตรงมาหาน้องโดยเฉพาะเลยอะ น่ารักสุดละ
เช็คเช็ค ยินดีต้อนรับ นี่คือลูกของฉัน ชื่อโนริ
อ๋อฮะ
ลูกเธออาจดูเก่ามาหน่อย แต่ว่าสาวน้อยตัวนี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว นายกำลังจะได้ลงไปในทะเลลึกหน่อยนะ เพราะฉะนั้นดูแลเธอด้วย เรามองดูรอบๆตรงผนังน่าจะมีรอยบุ๋มอยู่ ใช้ค้อนของนายเพื่อดูแลมัน
อ่า ต้อง โอเค
ดีมาก โอ้ นั่นนายอยู่ข้างหลังนายน่ะ
โอเค
นั่นมันรอยรั่วใหญ่เลยนี่
อ่าฮะ
ซ่อมมันด้วยปืนเชื่อมของนาย
อือฮึ เหมือนเดิมครับ
พอมันเชื่อมเสร็จเรียบร้อย นายก็เอาค้อนของนายทุบมันกลับไปด้วย
นั่นคือเลขเลขผมว่ากดเดี๋ยวนะ กดมันกดได้นี่ แต่ว่าเหมือนอันนี้จะเร็วกว่าไหมเออลูกลูกกลิ้งจะเร็วกว่าครับ intro เหมือนเดิม นี่ผมยอม <laughs> กด กด กดปุ่มไม่ ไม่ ไม่ข้ามไปไอ้นั่นมาเพื่อจะมาดูแมว แล้วก็แบบ intro เลยเนี่ย นี้ โอเค
เอาละ
เอาละ
นายสามารถเช็คได้ว่านายลงไปลึกแค่ไหนแล้วด้วยการดูหลอดด้านขวาของแผงควบคุมพระเจ้าสีแดงนั่นลงไปถึงข้างล่างสุด
อือฮึ
นั่นหมายความว่านายลงไปถึงจุดมุ่งหมายแล้ว
อืม นั่นไง ผ่านมาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวนะ คืออยากรู้ว่าทำไมเรามีถังดับเพลิงวะปกติบนเรือดำน้ำเขาไม่ถังถังดับเพลิงด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดือดเดือดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมนะเพิ่งเริ่มเกมนะฮัลโหลเพิ่งเริ่มเกมนะฮัลโหล เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมนะ โอ้โหเพิ่งเริ่มเกมมาเนี่ย อือหือ เพิ่งเริ่มเกมพี่แกเอาเลย อือหือ กดไม่ได้ กดดิ เออมันดีเลยอ่ะ มันดีเลยอ่ะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราใช้ตัวหนังสือถ้าเกิดเราใช้ตัวเลขอ่ะมันดีเลยเวลาสลับ เป็นปัญหามากเลยอ่ะ อ๋อ โอ้ย ไกลละไกลละไกลละ มันเกี่ยวไหมว่ามันเร็วขึ้นไม่หรอกผมว่ามันน่าจะนานเท่าเดิมมาแหละ โอ้ยซ่อมไม่เสร็จ โอ้ยน้ำน้ำสูงมาก หนูเดินช้ามากด้วย โอ้ยอืดจะจัดเลยอะ อือหือ อีกนิดเดียวแล้วจะผ่านแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ นี่นี่ อือหือ อือหือ อือหือชัดเจน โอ้ยนี่อันนี้ซ่อมนานจัดเลยอะ โอ้ยตายแล้ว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  โอ้ย เดี๋ยวนะแล้วผมโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหทุกรูทุกช่องทางเรียกได้ว่าแบบ everywhere everywhere เลยอันนี้ เมื่อไหร่มันจะผ่านวะเนี่ย อุ้ย ผ่านเนาะ
ฮัลโหล ได้ยินเสียงฉันไหม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
แล้วก็จะโผล่ออกมา ว้าว ไปเลยไปเลย ว่ามันเริ่มแล้วแน่นอนมันกำลังเริ่มตอนนี้นั่นไงนั่นไงมาถึงก็เอาเลย โอ้โหไม่ไม่ถนัดเลย เกือบเกือบเดี๋ยวนะแสดงว่าโหมด hard มันก็ต้องนั่นขึ้นใช่ไหม เอ่อตัว สัตว์ประหลาดมันจะ ฆ่าเราเร็วขึ้นนะผมว่า อะไรวะเสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะนั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย มันจะมีเสียงฟองน้ำแบบ ค่อนข้างจะชัดชัดเจนอยู่นะเวลาเวลาเวลามันมา ฟองน้ำมันยังยังพอชัดเจนอยู่ เราแยกให้ออกนะระหว่างฟองน้ำที่เกิดขึ้นภายใน ตรงตรงข้างๆ กับฟองน้ำของมัน ต้องแยกให้ออก เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเสียงแบบนี้เลยเสียงกรุกๆเนี่ยแหละ เสียงของมันเลย ใกล้ครึ่งหนึ่งละ ฝั่งไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมหลอนหลอนเสียงหมดแล้วเนี่ย <laughs> กดคีย์บอร์ดซะแรงเลยก๊อกเลยเมื่อกี้ กดซะกล้องโยกเลยเมื่อกี้ ถ้าเกิดกล้องมันสั่นๆไว้ขออภัยนะผู้ชม ผมกดผมต้องกดรัวๆ เอาแล้วเอาแล้ว ผมเริ่มผมเริ่มน่าจะเดินเดินได้ไปแล้วตอนนี้ มันรัวขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาบ่อยเกิน ใจเย็นดีพี่ชาย จะผ่านแล้วเนี่ย ขอเทคเดียวผ่านได้เปล่า Perfect Perfect Game at once please Perfect Game at once ไม่น้ำมันสีฟ้าวะ แม่งเอ้ย โอ้ perfect game ว่ะ ตานี้ alright วันนี้เราได้ perfect game ครับ ผมไม่ตายเลย เดี๋ยว นี่คือเลือดใช่ไหม เดี๋ยว มันคือเลือดหรือมันคือสีที่พาแล้วที่ทาแล้วมันทาพลาดอุ้ย ใช่เป็นสีที่ทาแล้วพลาดแหละน่าจะไม่ใช่เลือดแหละ อืม มาอีกแล้ว เรือดำน้ำอร่อยแหละ โนริของเอ่อกัปตันเราปึ๊บ
เกิดอะไรขึ้น ลูกฉันอยู่ไหน โนริอยู่ไหน นายทำอะไรลงไป
มาอีกแล้วครับ
นี่มัน
ปึ๊บ อืม
ปล่อยฉันไป
โดนแทงขนาดนั้นยังพูดได้อีกเหรอวะ <laughs> ฮืด อ้าวเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิมเหรอเนี่ย แล้วฉากจบลับอ่ะ Sinking Iron เสียงอะไร โอ้ นี่ไงฉากจบลับ เรามาโผล่ที่เกาะเหรอ โอ้โห น้ำทะเล สวยและแหลกมาก โอเค เราจะไม่หันหลังกลับไปนะครับ ผมก็สังเกต มันมีรอยสีรอยสีฟ้าที่มันนำทางเราด้วยวะ ใช่ไหมหรือมันคือแสงจากพระอาทิตย์ อ๋อโอเค แสงจากพระแต่พระอาทิตย์อะไรล่ะ ดวงอาทิตย์ เอ้ย ดวง ดวงจันทร์ดิ ใช่ไหม ดวงอาทิตย์มันสีแดงตัวไม่ใช่ดิ ดวงอาทิตย์มันนั่นนี่หว่า เออ นี่ดวงจันทร์อะไรของกูเนี่ย นี่ครับคือเอ่อสภาพของคนที่อัดคลิปตอนกลางคืนนะครับ โอ้ สวยมากเลยอะ แมปสวยอยู่นะ เฮ้ย อ๋อ มาโผล่ที่เกาะนี้เหรอ แล้ว แล้วรอดด้วยเหรอ แล้วน้องรอดได้ไงอ่ะ หรือว่าน้องแอบว่ายน้ำมาตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่เรือน้ำลงไปเหรอ หนูมาได้ไง โอเค มันพูดกูไม่ได้นี่หว่า กูลืม โห แต่ โอ้โห อยากให้ท่านผู้ชมฟังเสียงคอมมากเลย นี่คอมผมนี่ปั่นเป็น เป็น เป็นเฮลิคอปเตอร์เลย พัดลมข้างใน What? ฮะ อะไรอ่ะ อ่ะ อยู่ดีกูบินเฉย อ่ะ อยู่ดีกูบินได้เฉย What the f What? โอ้ มัน มันเหมือน มันเหมือน มันคือปลาหมึกยักษ์ใช่ไหม หรือมันคืออะไร คือเมื่อกี้ผม ผมเห็นไอ้ตรงเงาด้านล่างมันอะ มันเหมือนเป็นแบบ หัวแมงมุมอะ ไม่ใช่มัน ใช่เหรอวะ เออ เหมือน เหมือน เหมือนแมงมุมอะ หัวมันแมงมุมอะข้างล่าง หรือคือปลาหมึก ปลาหมึกมันต้องหัวอีกแบบนึงดิ เมื่อกี้ผมเห็นแบบหัวมันเป็นแบบเล็กๆเหมือนแมงมุมอะ ก็คงคิดไปก่อนว่าปลาหมึกยักษ์แล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้มันคือตัวอะไร อ๋อ นี่ไง Go Hammer ใช่จริงด้วย กับ อ่า Go Watering Gun โอเค น่าจบแล้วไหม เดี๋ยวขอใส่เพื่อความเท่ โอเค น่าจะ น่าจะมีแค่นี้นะ โอเค ผมปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ก็เกมนี้ก็ถือว่าส- สนุกนะครับ ก็ <laughs> เป็นเกมแบบ เอ่อ ของยูทูบเบอร์นะ ก็คนเดิมเลยจากที่ผม คนเดียวกันที่สร้างเกม เอ่อ Late Night Mob เลยนะครับ โอเค ท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็ เอาเป็นแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ